สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของปืนใหญ่อาร์เซนอล โฟกัสกันที่เรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลเจอบทพิสูจน์หนักหน่วง คิดการใหญ่ ใจต้องนิ่งใจต้องแกร่งนะครับหลังจากที่พวกเขาสะดุดทำให้เรือใบสีฟ้าเริ่มที่จะมีรอยยิ้มที่มุมปาก แล้วในขณะเดียวกันนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นตายอยู่เฮ้ยหรือว่าเราจะมีโอกาสลุ้นแชมป์ด้วยวันนี้ เดี๋ยวเราจะคุยกันในประเด็นนี้ฝากกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางอีกาด้วยครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับการสะดุดสองนัดของปืนใหญ่ครั้งนี้ บ่งบอกอะไร การแพ้เอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คแพ้ต่อทีมโซนหนีตกชั้น ศูนย์หนึ่ง ในวันนั้นต่อด้วยการทำได้เพียงแค่เสมอเบรนท์ฟอร์ดนี่คือครั้งแรกที่อาร์เซนอลสะดุดสองเกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับ ผ่านมาเลยครึ่งทางเป็นครั้งแรกเลยนะครับของซีซั่นที่อาร์เซนอลสะดุดสองเกมติด ก็ไม่ใช่เรื่องปกตินะฮะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเวลาที่อาร์เซนอลสะดุด พวกเขามักจะกลับมาได้ภายในทันที เหมือนที่แพ้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบน่าจะมีแต้มติดไม้ติดมือหลังจากนั้นปืนใหญ่ก็ชนะรัวๆสี่เกมติดต่อกัน หรือในวันที่ทำได้เพียงแค่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันทีมท้ายตารางหลังจากนั้นปืนใหญ่ก็ฟื้นคืนชีพมาแล้วก็เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง ชนะติดๆกันเลยครับห้าเกม หรือในวันที่เสมอนิวคาสเซิล อาร์เซนอลก็กลับมาแล้วก็ชนะได้สองเกมติดต่อกัน แต่นี่คือครั้งแรกที่อาร์เซนอลไม่สามารถกลับมาชนะได้หลังจากที่สะดุดแล้ว แน่นอนครับ มันเป็นห้วงความรู้สึกของแฟนปืนที่รู้สึกผิดหวัง ท้อแท้แล้วก็เครียดหงุดหงิด มาทุกอารมณ์ครับ เพราะว่าเมื่อเดินมาถึงตรงนี้ผมเชื่อเลยว่าแฟนเดอะกันเนอร์สทุกคน คาดหวังถึงการเป็น Champion of England เพราะว่าในขณะที่ตัวเองเนี่ยกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคง ทีมคู่แข่งสะดุดทีมคู่แข่งทีมอื่นแพ้ทีมที่เคยลุ้นแชมป์อย่างลิเวอร์พูลหรือว่าเชลซี ดันร่วงหล่นตกลงไปอย่างไม่น่าเชื่อ แต่อาร์เซนอลยังคงยืนหยัดครับแต่พอมันสะดุดสองเกมติดต่อกันเนี่ยแน่นอนครับมันก็ไม่แปลกที่ใครก็ตามที่เป็นแฟนปืนในอีกา Channel เนี่ยต้องรู้สึกผิดหวังแล้วก็เซ็งมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ พอสะดุดสองเกมเนี่ยผมยังมีความชื่นชมมิเคลอาร์เตต้านะผมรู้สึกว่าเขาเป็นกุนซือที่มองโลกความเป็นจริงแล้วก็สามารถจัดการอะไรที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าได้ อย่างในเกมที่แพ้ให้กับทางเอเวอร์ตันเนี่ยคือถ้าธาตุไฟเข้าแทรก อาจจะแบบหงุดหงิดแล้วก็สัมภาษณ์โดยที่ลืมนึกถึงความรู้สึกของแฟนๆแล้วก็รวมไปถึงทางตัวนักเตะ แต่เขายังบอกว่า เขามีความภาคภูมิใจ ในตัวลูกทีมทีมชุดนี้ ต่อให้ว่าแพ้ในเกมวันนั้น เขาก็ยังเชื่อมั่นว่าทุกคนจะสามารถกลับมายืนหยัดอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องได้ นี่คือการให้กำลังใจภายในทีมมันทำให้บรรยากาศของอาร์เซนอลไม่ได้หายไปไหนเลย อะไรที่เคยยอดเยี่ยมก็เป็นแบบนั้น เหมือนกันครับในเกมที่ทำได้เพียงแค่เสมอเบรนท์ฟอร์ดในบ้านหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนี่ย มิเคลอาร์เตต้ายังบอกต่อว่าเขาเนี่ยลึกๆเลยพอใจในฟอร์มการเล่นของลูกทีมมาก แม้ว่าจะทำได้เพียงแค่เสมอเบรนท์ฟอร์ดก็ตามทีแต่ถ้าหากว่าวันนั้นเนี่ยคุณเต็มที่แล้วคุณทำตามสุดความสามารถแล้วแล้วมันยังไม่ชนะ ก็ต้องไม่แพ้ นี่คือมุมดีๆมุมบวกที่อาร์เตต้าพยายามที่จะถ่ายทอดส่งต่อไปถึงตัวนักเตะว่าเฮ้ยไม่ต้องไปผิดหวังเชิดหน้าชูคางสู้ต่อหนทางอีกยาวไกลอย่าผิดหวังกับตัวเองนำเอาบทเรียนที่เกิดขึ้นปรับปรุงแก้ไขและเดินหน้าต่อ นี่คือความยอดเยี่ยมของอาร์เตต้านะครับผมเชื่อว่าณเวลานี้แม้ว่าจะเสมอสองเกมติดต่อกันเนี่ย แต่บรรยากาศภายในทีมห้องแต่งตัวของอาร์เซนอลยังคงดูดีครับ ก็เพราะว่ามีแม่ทัพที่ดีอย่างอาร์เตต้านี่แหละ ข้อที่สอง อาร์เซนอลจะต้องเจอบททดสอบหนักหน่วงและเหนื่อยแบบนี้อีกหลายเกมมิเคลอาร์เตต้าเคยว่าเอาไว้นะครับในวันที่เขาพาลูกทีมแล้วไปแพ้เอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์ค วันที่เอเวอร์ตันเปลี่ยนโค้ชแล้วลงเล่นต่อหน้าผู้เล่นหมายเลขสิบสองซึ่งวันนั้นอาร์เตต้ายอมรับเลยว่าพวกเขาแพ้ฟุตบอล direct ลูกหนักหน่วงลูกดุดันลูกเกรี้ยวกราดของนักเตะเอเวอร์ตันแล้วเขาก็บอกกับลูกทีมว่า ถ้าคุณอยากจะเอาชนะในเส้นทางนี้เวทีที่เพียบไปด้วยเสือสิงห์จริงแรกแบบนี้ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับมันจะยากมันจะหนักแล้วมันจะเหนื่อยไปเรื่อยๆการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับไม่มีโชคช่วยแต่มันต้องมาจากความพยายามอย่างหนักจากทั้งตัวนักเตะทุกคนทั้งตัวจริงสำรองและผู้จัดการทีมที่คอยอยู่เบื้องหลัง ทุกฝ่ายทุกบทบาทต้องทำงานร่วมกันซึ่งในแต่ละเกมอาร์เซนอลก็จะต้องเจอคู่แข่งที่แตกต่างกันออกไป บางเกมเจอลักษณะสวยๆเทคนิคดีๆแต่บางเกมเจอลูกดุดันเกรี้ยวกราดเจอลูกฟุตบอล direct เจอการ cross จากทางด้านข้างเจอการเล่นงานจากทางลูก set piece set play ลูกเตะมุมลูกฟรีคิก เจอแบบนี้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแต่พอมาเจอสองเกมติด แล้วสะดุด สอง เกมติด แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง เอเวอร์ตัน เบรนท์ฟอร์ด มีสไตล์ใกล้เคียงกัน ตรงเนี้ยอาร์เตต้าก็ยอมรับว่านี่คือ สอง เกมที่ยากมาก เป็น สอง เกมที่จัดการได้ยากมาก แต่ในขณะเดียวกันอาร์เตต้าก็ยกเครดิตให้กับคู่ต่อสู้ ที่มีวิธีคิด มีวิธีโจมตี มีกลยุทธ์ในการเล่น มีการทำประตูได้หลากหลายรูปแบบ รวมไปถึงการเล่นเกมรับที่มีวินัยเข้มข้น แล้วก็ยังพาให้เกมให้มันสวิงตามที่เอเวอร์ตันแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดต้องการจน อาร์เซนอลเองก็เจอกับความยากลำบากในหลายๆช่วงในหลายจังหวะ ซึ่งแน่นอนครับเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่อาร์เซนอลเองก็รู้สึกเสียดายใช่ไหมครับ แต่บอกเลยว่าเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์ทีมชุดเนี้ย ไม่ธรรมดาจริงๆครับ พิเศษใส่ไข่ด้วย เพราะ สิบ เกมหลังของน้องผึ้งแห่งเวสต์ลอนดอนนะครับ ชนะ ห้า เสมอ ห้า ไม่แพ้ แล้วโทมัสแฟรงค์เองก็เป็นกุนซือที่ถูกยอมรับในวงกว้างว่าเป็นกุนซือที่ มักจะทำผลงานได้ดี ในเวลาที่เจอกับทีม Big Six ครับ นับเฉพาะในซีซั่นนี้นะครับ อ่ะ โอเค เกมล่าสุดเสมอปืนใหญ่ ก่อนหน้านั้นเคยเอาชนะหงแดงลิเวอร์พูลได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็หยิบแต้มจากไก่เดือยทองสเปอร์เสมอกัน สองสอง เคยบุกชนะเรือใบสีฟ้าอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง เอาแต้มกับเชลซีตอนที่เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สอยผีแดงนิ่มเท้าเลย ก็มีเคยพลาดกับอาร์เซนอลในช่วงแรกๆของซีซั่น สามศูนย์ ในวันนั้น แต่ก็มาแก้ตัวได้ ในเที่ยวล่าสุดครับ ดังนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องฟลุกของโทมัสแฟรงค์ มิเกลอาร์เตต้าเองก็รู้ดีว่าต่อจากนี้ไปพวกเขาจะเจอเกมที่ยากหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆ ข้อที่สามครับ ภาพรวมของปืนใหญ่ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้น ต้องบอกว่างี้ครับ แม้ว่าอาร์เซนอลจะสะดุด สอง เกมแล้ว ใช่ไหมครับ แต่อย่างน้อยๆเมื่อลงแข่งเท่ากับซิตี้ทีมที่ไล่ล่าอยู่ข้างหลังเนี่ย ยี่สิบเอ็ด เกม อาร์เซนอลยังนำหน้าซิตี้อยู่ หก คะแนน อันนี้ผมคุยก่อนที่ซิตี้จะลงสนามในวันอาทิตย์นะครับ ดังนั้นอาร์เซนอลยังถือความได้เปรียบอยู่ในมือ ซึ่งซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ภาพรวมของอาร์เซนอลทำได้ดีมากๆ ทุกภาคส่วนของงาน ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดทิศทางที่ชัดเจนของมิเคลอาร์เตต้าแล้วก็สตาฟโค้ชถ่ายทอดมายังตัวนักเตะได้อย่างกลมกลืนแล้วก็ลงตัว กลายเป็นอาร์เซนอลที่เล่นฟุตบอลที่สนุกสนาน มีทิศทางที่ใช่ มีแนวทางที่ถูกต้อง แล้วก็คาดหวังผลลัพธ์ได้ตลอดทุกเกม ไม่ว่าจะเป็นผมเองหรือว่าจะเป็นคุณเอง ทุกคนต่อให้ว่าคุณจะไม่ใช่สาวกกูนเนอร์ส แต่รู้สึกได้ว่าทีมชุดเนี้ย เป็นทีมที่ดีมากๆ เป็นทีมที่มีแผนงานที่ชัดเจนมากๆ เป็นทีมที่มีระบบการจัดการที่ดีมากๆ เป็นทีมที่มีทักษะในการดึงศักยภาพของตัวนักเตะออกมาใช้งานได้สุดยอดมากๆ ดังนั้นภาพรวมทุกอย่าง อาร์เซนอลก็เป็นทีมที่คู่ควรและก็เหมาะสม กับการที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ ภาพรวมไม่ได้แย่เลยครับ เพราะที่ผ่านมาเราเคยเห็นอาร์เซนอลในมุมที่แย่ๆมาบ่อยครั้งมากนะฮะ อย่าลืมว่าซีซั่นก่อนเนี่ยอาร์เซนอลเพิ่งผ่านปีที่ไม่ค่อยดีนัก แพ้ถึง สิบสาม เกมตลอดทั้งซีซั่น หรือก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลก็ไม่ได้ติด top four ไม่ได้ยึดพื้นที่ทำเลทองมาแบบ เจ็ด ปี ความรู้สึกเหล่านั้นยังผ่านมาได้ แต่พอมาซีซั่นนี้โอเคคุณอาจจะสะดุด แล้วสะดุดแบบ สอง เกมติดเป็นครั้งแรกซีซั่นเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องหรือว่าเป็น moment ที่ย่ำแย่ที่สุดของอาร์เซนอลครับ พวกคุณยังสามารถกลับมาได้ แต่แค่ว่าต่อไปนี้อย่าพลาดเหมือนในช่วง สอง เกมนี้ และข้อ สี่ ครับสุดท้ายอาร์เซนอลเตรียมเจอกับนัดชิงบอลถ้วยใน สอง เกมที่เจอกับซิตี้ สอง เกมนี้ที่เจอกับซิตี้เนี่ยบอกเลยมันสามารถกำหนดชี้ชะตาว่าใครจะมีโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้มากที่สุด อาร์เซนอลเหลืออีก สิบเจ็ด เกมให้ต่อสู้ให้ไล่ล่า และนาทีนี้เมื่อมองจากเรียลไทม์ไม่ว่าผลของซิตี้ในเกมสุดสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร แต่อาร์เซนอลยังกุมความได้เปรียบอยู่ อาจจะแบบกุมไม่ได้เต็มไม้เต็มมือมากนักเหมือนครั้งก่อนๆที่เคยนำแบบหลักสิบแต้ม แต่อย่างน้อยครับ พวกคุณก็ยังนำหน้าซิตี้อยู่ไง และแน่นอนครับเกมที่ต้องเจอกับซิตี้ในรอบต่อไปเนี่ย อีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมาถึงเนี่ย มันคือบทพิสูจน์แล้ว ถ้าอาร์เซนอลผ่านได้ เอาแค่ว่าประคองตัวไม่แพ้ ผมก็เชื่อว่านั่นคือผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าซิตี้เอง พวกเขาก็มีประสบการณ์โชกโชนในการลุ้นแชมป์ตลอด สี่ห้า ปีหลังของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเลย แล้ว ห้า ครั้งหลังสุดที่ซิตี้มีเอี่ยวลุ้นแชมป์เนี่ย พวกเขาก็ฟาดแชมป์พรีเมียร์ลีกไป สี่ ครั้งนะครับ ปล่อยหลุดมือแค่ครั้งเดียวในปีที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้ มันคือเครื่องตอกย้ำอยู่แล้วนะครับว่าซิตี้ยอดเยี่ยมเพียงใด ทีนี้อาร์เตต้ากับสตาฟโค้ชแล้วก็ลูกทีมจะมีวิธีการอย่างไร ในการที่จะรับมือและฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามและเก็บผลลัพธ์ที่ดีให้ได้ แต่อย่างน้อยๆนะครับคืนวันพุธนี้อาร์เซนอลยังได้เตะในบ้าน แล้วอาร์เซนอลเป็นทีมที่มีฟอร์มการเล่นในบ้านค่อนข้างดีด้วย การเล่นในบ้านของอาร์เซนอลนั้นยังไม่เคยแพ้ใคร สิบ เกมในลีกซีซั่นนี้ นี่ก็เป็นเครื่องตอกย้ำเหมือนกันว่าอาร์เซนอลเองก็มีดีพอในการที่จะเก็บผลลัพธ์ที่ดีได้แต่คุณอย่าพลาด เกมรับคุณต้องไม่พลาด เกมรุกในเวลาที่คุณมีโอกาส คุณก็ต้องทำให้ได้ แล้วใจคุณก็ต้องนิ่งด้วยในเวลาที่คุณแข่งกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างซิตี้ คิดการใหญ่ใจคุณต้องนิ่งพอ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าอาร์เซนอลจะสามารถฟื้นคืนชีพตัวเองได้หรือไม่นะครับ เกมในวันพุธนี้ก็ได้เป็นอีกหนึ่งตัวคำตอบที่ชัดเจนมากๆเลย ฝากกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์จากตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ